นี่ก็คือ Civic เอฟ บี นะครับ กับแอมรุ่นล่าสุดครับ เพิ่งเข้าไทยครับ Hertz HCP สี่ ดี ครับ ลงท้ายรหัส สี่ ดี นะฮะ อ่า หนึ่งพันหนึ่งร้อยหกสิบ วัตต์เลยนะครับ ถ้าใช้นะครับ ไอ เอ็ม เอส แล้วก็ Hertz DSP ลำโพง Morel นะครับ แล้วก็ Custom Sub นะครับ เสียงจะสุดยอดขนาดไหนครับ Full Digital Sound ครับ ในคันนี้ครับ สักครู่เดียวครับ ตำแหน่ง Hertz ครับ เอช ซี พี สี่ ดี นะครับ แล้วก็ Hertz H แปด ครับ โดยเราใช้ fiber optic นะครับท่านผู้ชมจาก front เลยนะฮะ เข้าช่อง Optical นะฮะ Android ตัวนี้มีไฟเบอร์นะครับท่านผู้ชมครับ โอเคครับ ใช้ เอ ไอ ในการปรับจูนนะครับคันนี้ครับ robot จูน ระบบเสียงผ่าน fiber optic นะครับ Optical นะครับท่านผู้ชมครับ เป็น Android Fiber นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวไปลองฟังเสียงครับ AI Tuning ครับ Robot Tune ครับ โอเคครับ เราก็มาดูสเปคของ Android เครื่องนี้ครับ เป็น Android Fiber แท้เลยนะครับท่านผู้ชมครับข้อมูลอุปกรณ์ เกี่ยวกับเนี่ยเป็น Android Version สิบ นะฮะแปด core RAM สี่ ROM หกสิบสี่เนี่ยแปด core ก็คือสเปคดีทีเดียวเลยฮะท่านผู้ชมครับ โอเคครับ
ความรักเอ่ยเจ้าลอยลงมาหรือไร มาดลจิต มาดลใจ เสน่หา รักนี้จริงจากใจหรือเปล่า หรือเราให้เฝ้าร่ำหา หรือแกล้งเพียงแต่แลตา อยู่เอารักให้หลงลำพอง สงสารใจฉันบ้างวันอย่าสร้างรอยช้ำซ้ำเป็นรอยสอง รักแรกช้ำน้ำตานอง ถ้าเป็นสองฉันคงต้องขาดใจตาย
โอเคครับ
ฝอยฝนโปรยโปรยย้อยย้อยชายคาฟ้าฟ้าไกลไกลใสใสชวนมองลมพัดช่ำช่ำชื้นชื้นละอองคงเป็นเพราะลมหอบฝนมา เขียวเขียวทิวยาว
เอ ไอ Tuning ครับ
รถราวทิวทิว ลมไหวใบปลิวทิวพราวแอนพาซับแสงแดดอ่อนก่อนฝนจะมาบ่ายวันนี้นะ น่ามอง
ลงในช่องเดิมนะฮะ Morel
เมฆคลึ้มมาเสียงลั่นฟ้าดังเสียงกลอง ลั่นดังฟังรับสอดคล้องทำนองหยาดฝน เป็นเพลงปลายปรอยรอยหล่นลงทั่วพื้นดิน ฝอยฝนซาซาฟ้าฝนเศร้าเศร้า เหงาเหงามีเพียงเสียงฝนเคยชินลมพัดแผ่วแผ่วค่ำแล้วไอดินกลิ่นชุ่มดินชื้น ชื่นใจ
นี่ครับ
ความรักความสนใจ
ระบบเสียงผ่าน fiber optic นะครับ
มีบ้างไหมโปรดแบ่งปัน
เป็น optical แท้จาก front Android ตัวนี้เลยนะครับ เป็น Android Fiber ครับ
เพราะฉะนั้น ฉันจึงทรนง ในศักดิ์ของตน ไม่สนใจใคร ใคร เล่า จะมา สนใจ
ครับ Morel ครับ
อย่างจริงใจ กว่าใจ ตนเอง เพราะฉะนั้น ฉันจึงทรนง ในศักดิ์ของตน ไม่สนใจ ใคร ใคร เล่า จะมา เห็น ใจ อย่างจริงใจ กว่าใจ ตนเอง
โอเคครับ
โอเคก็จบไปแล้วนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับสำหรับลูกค้าท่านใดครับที่สนใจครับ งานคุณภาพเสียงชั้นเลิศแบบนี้ฮะติดต่อเรามาได้ครับที่หมายเลขด้านล่างนี้ครับวันนี้ผม Tony Dr.Sound อนุญาตลาไปก่อนครับขอบคุณครับที่รับชมสวัสดีครับ